ดอนแดนดินถิ่นนภา ดอนงามตระการปานเมืองพรหม ดอนแดนนภานาสุขสม ดอนไม่ระทม ต่อลมฟ้า ตัวจะห่างต่างกันแสนไกล ลืมไม่ได้แดนดินถิ่นเวหา เรืออากาศมีดอนเป็นมารดา มอบชีวาสุขใสให้รุ่งเรือง มองทิวสนและละลิ้วปลิวสวัย ชัยพฤกษ์สลัดใบชูช่อเหลือง งามจากตาสีสง่าดอนเมือง ชื่อลือเรื่องเรืออากาศพิลาดไกล ท้องนภา ฟ้ากว้างทางชีวิต ลูกดอนนี้ภาระมันอันผ่องใส คือปกป้องคุ้มครองอธิปไตย ม่านฟ้าไทยจะมิให้ใครย่ำยี ดูทิวสนและละลิ้วปลิวสวัย ชัยพฤกษ์สลับใบชูช่อเหลือง งามจับตาสีสง่าดอนเมือง ชื่อลือเรื่องเรืออากาศพิราชไกล ท้องนภา ฟ้ากว้างทางชีวิต ลูกดอนมีภาระมันอันผ่องใส คือปกป้องคุ้มครองอธิปไตย น่านฟ้าไทยจะมิให้ใครย่ำยี ค่ะขอบคุณมากค่ะ จบไปนะคะแดนนภานะคะเป็นเพลงของ ทหารอากาศเขาอะนะคะ คือยังไงดีล่ะเดี๋ยวก่อนนะคะก่อนที่เราจะมีรายการ แฟชั่นโชว์นะคะวันนี้เรามีแขกท่านผู้มีเกียรติแขกที่ แขกกิตติมศักดิ์หลายๆท่านนะคะที่มา ร่วม งานลอยกระทงกับเราวันนี้ร่วมที่จะเป็นโมเดลให้เราสำหรับงานวันนี้นะคะยังไงก็ ขอให้ ได้ดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยค่ะเราตอนนี้เราจะขอเริ่มเปิดงานกันจริงๆสักทีนะคะขอเชิญคุณหมอสมศรีรัตนประสาทพรนะคะขอเชิญขึ้นเวทีด้วยค่ะเราจะขอเปิดงานเป็น official กันตอนนี้เลยค่ะ เชิญคุณหมอค่ะ